น้ำยาขาดนะครับ นี่น้ำยาขาด เป็น Toyota Innova น้ำยาขาดนะครับ อันนี้ ตรวจสอบเบื้องต้น <coughs> แอร์ตัดเร็วด้วย แอร์ตัดเร็วด้วย น้ำยาน้อย น้ำยาขาด Toyota Innova นะครับ Toyota Innova ตอนนี้จะถอดตู้แอร์นะครับ Toyota Innova น้ำยาน้อยนะครับ มาดูความเรียบร้อยก่อน ความเรียบร้อยก่อน ตัวนี้ก็ถอดกันเหมือนกันกับโตโยต้าวีโก้ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ถอดเหมือนกันนะฮะสองตัวนี้รุ่นนี้ ถอดด้านข้างเหมือนกัน นี่ถอดด้านข้างกัน เดี๋ยวทำการถอดครับ นี่คือด้านคนนั่งนะครับ ด้านคนนั่ง โอเค ติดแก๊สนะครับทีนี้ ไปทำการถอดก่อน ฝั่งนี้จะเห็นคอยเย็นแล้ว คอยเย็นนอนอยู่นี่แล้วก็ความที่เอาคอยเย็นออกแล้วทีนี้ เราไปเปิดสายไฟก่อน เปิดสายเทอร์โมก่อน เดี๋ยวนี้ความเอาคอยเย็นออกแล้วครับ ได้ดีคนจะถอดวาล์วออกด้วยนะ ถ้าวาล์วออกด้วยก็จะออกง่าย ถ้าถอดวาล์วออกด้วยไม่จะออกง่ายดิ คอยเย็นออกมาแล้ว โอ้โห สภาพ คอยเย็น เป็นวุ้นนะเป็นวุ้นนะ เป็นวุ้นไม่น่ามันตัดเร็ว หางเสียบหางขโมยก่อน ไปใส่เข้าไป แล้วก็ถอด วางไว้ ใส่ทีหลังใส่เปลือกเข้าไปข้างในนี่ก่อน นะครับ นี่เราใส่คอยเย็นเข้าไปแล้ว เราจัดให้มันเข้าที่เข้าทางมันอยู่ในตำแหน่งที่ดี เวลาเราก็ดึงเปลือกตู้เข้ามา จัดตำแหน่งให้มันอยู่ในที่ทาง ซ้าย สายสมอแล้วก็ออกมาข้างนอกก็ได้ สายสมอแล้วก็จัดให้ดีๆ เอามาจัดดี โอเค โตต้ามันถอดเหมือนกัน Toyota Vigo Toyota Innova Toyota Fortuner Toyota Vigo Cam ถอดเหมือนกัน นี่อาจารย์ใช้ดูให้แล้วต้องทำสองมือ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงอันนี้เข้ามา ดึงเปลือกให้มันเข้ามานี่ ดึงเปลือกเข้ามาหุ้มนี่ ดึงเปลือกเข้ามาหุ้มแล้วก็ดันเข้ามาเลย โอเคนี่ก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆเราดึงเปลือกเงี้ย เราดึงเปลือกง้างนี่ดึงมาพ้นนี่ก็ดึงมาเข้ามาเข้าแล้ว ตอนนี้ก็จัดระเบียบเข้าที่เข้าทางนั่นเองตอนนี้ก็จัด พอเข้าอย่างนี้แล้วก็โอเคจัดเข้าที่แล้ว โอเคดึงเข้ามาเงี้ย แล้วก็ดันมาข้างเงี้ยเข้ามาก็เข้าโอเค เดี๋ยวจัดเข้าที่เข้าทางกันนั่นเอง จัดไปเข้าล็อกกันนั่นเองเราก็จัดให้มันเข้าเหลี่ยม พอล็อกเข้าเหลี่ยมมันก็ พอเราเข้าเหลี่ยมมันเข้าเหลี่ยมเราก็ยึดน็อตยึดน็อต ใส่น็อตไปแล้ว นี่ก็ใส่น็อตแล้วใส่นี่ใส่น็อตแล้ว นี่ก็ใส่น็อตแล้ว นี่ก็ใส่น็อตแล้วก็ใส่น็อต1 2 3 4ตัว อันนี้ก็อยู่แล้ว นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปใส่มันแล้วเพราะว่ามัน ยึดมาแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วเพราะมันตัวนี้มันมีตัวล็อกอยู่ นะครับ Toyota Innova นี่เป็นกล่องแอร์แบ็ก กล่องแอร์แบ็กแล้วก็ถอดออกแล้วก็ใส่กลับคืน นั่นเอง น็อตยึด3ตัว นี่น็อตยึด3ตัวตรงนี้ โอเค แล้วก็ใส่กลับคืนแค่นั้นเอง นี่น็อตยึด3ตัว นี่กล่องแอร์แบ็ก น็อตยึด3ตัว แล้วก็ถอดออกถ้ามันไม่ถอดออกมันก็ จะเอา เปลือกตู้ไม่ลงไม่ได้เปลือกตู้จะมาติดแอร์แบ็ก นะจำไว้ด้วยนะครับ ว่า Toyota Innova Toyota Vigo Fortuner ถอดเหมือนกันหมด ต้องใช้ความพยายามตัวนี้ ต้องมีความพยายามสูง จะมีตัวล็อกเราก็ งัดล็อกออกกันล็อก งัดออกเลย นี่ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ Toyota Innova Toyota Innova ประกอบเสร็จเรียบร้อย อย่างเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้ ได้เวลาเจียข้าวแล้ว เสร็จเรียบร้อย Toyota Innova ถอดตู้แอร์แบบไม่ถอดยกน้ำมันนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว เหลือเติมยาตอนนี้เที่ยงแล้ว เหลือพักเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวให้คนอื่นเขาเติมยาต่อ Toyota Innova ถอดตู้แอร์แบบไม่ยกหน้าเปิด นี่คือ Toyota Innova นะครับนี่ก็ ข้างนอกเรียกว่าข้างในประกอบเรียบร้อยแต่ข้างนอกประกอบเรียบร้อยครับ ตอนนี้ถอดแผงมาล้างด้วยถอดแผงมาล้างเปลี่ยนไดเออร์ ถอดถ่ายน้ำมันคอมใหม่ เปลี่ยนวาล์ว เปลี่ยนตู้หน้าหลัง โอเคนี่ vacuum อยู่ อันนี้ vacuum อยู่ อันนี้ก็ vacuum อยู่ vacuum อยู่ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเติมยา ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้ว ไป สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว เติมเลย อันนี้เติมยาแล้วครับเติมยาแล้ว ไฟจะหมดแล้ว โอเคเราเติมยาก่อนอันนี้ตัดเครื่องเติมยาแล้ว
ใส่หวานหน่อยบอกใส่เลยใส่เลย
อันนี้ก็เติมยาเรียบร้อยนะครับเติมยาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาลง6 องศา อากาศมันเย็นด้วยลงเยอะ โอเค อันนี้คอยเย็นหลังนะครับคอยเย็นหลัง เป็นเมือกเลย เป็นเมือกเหมือนกัน อินโนวาเปลี่ยนตู้หน้าหลังนะครับ แต่ตู้หน้าในเมือกเต็มเลย ตัวนี้เกิดจากเขาบอกว่าใช้ไอ้นั่น แอลกอฮอล์ฉีดฆ่าเชื้อในรถนะครับ พอฉีดไปจะเป็นอย่างนี้เราจะเป็นเมือกเพราะแอลกอฮอล์สารระเหย พวกน้ำหอมนี่ก็จะเป็นเมือกอย่างนี้ เมือกเต็มเลย